สวัสดีครับท่านผู้ชมก็นำเข้าสู่ช่องผู้พันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผู้พันก็มีเทคนิคดีๆที่จะมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมเกี่ยวกับ นี่เลยครับอ่ามันเป็นแก้วน้ำแบบ ฝาปิดแบบนี้นะครับที่ท่านผู้ชมก็เคย ไปร่วมงานแล้วก็จะได้ รับแจก แก้วน้ำแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงาน บวชต่างๆนะครับสำหรับแก้วน้ำนี้นะครับ เมื่อเขาแจกมาเขาจะให้ หลอดแบบนี้ นะครับ แต่บางงานนะครับถ้าท่านผู้ชมนะครับ ไปร่วมงานแล้วได้รับแจกหลอดแบบนี้นะครับ มันก็จะทำให้เจาะยากนะครับถ้าได้หลอดแบบนี้นะครับเพราะว่าเวลาเราเจาะไปนะครับ เจ้าหลอดอันนี้มันอ่อนนะครับมันเจาะ ไม่ค่อยจะเข้านะครับก็ผู้พันก็มีเทคนิคดีๆที่จะ เจาะ พลาสติกตัวนี้นะครับด้วยวิธีง่ายๆนะครับเผื่อท่านผู้ชมนำไปใช้งานนะครับก็ เราก็นำหลอดอันนี้นะครับ นี่มาพับ หักครึ่งแบบนี้ นะครับท่านผู้ชมแล้วก็เอาแก้วน้ำนะครับที่เราจะเจาะนี่นะครับ นี่ ก็หมุนเจาะลงไปแบบนี้เลย นะครับเนี่ยเมื่อเรานี่ก็จะเจาะได้แบบนี้นะครับอ่าเมื่อเราเจาะแล้ว เราก็ใส่หลอดลงไปได้เลยครับนี่แบบนี้นะครับถ้าท่านผู้ชมได้ หลอดแบบนี้มาก็จะใช้วิธีการเจาะแบบนี้ก็จะง่ายนะครับโดยพับหลอด เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ นี่พับหลอดแบบนี้นะครับ แล้วก็ นี่ เจาะเขาลงไปเลยนะครับแบบนี้ แล้วก็ใส่ นี่ ก็ได้แล้วครับท่านผู้ชมแบบนี้เลยนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับที่เอามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมเผื่อเจอปัญหาแบบนี้ก็เป็นวิธีการดีๆที่เรา ใช้หลอดนะครับที่แบบอ่อนในการเจาะแก้วน้ำแบบนี้นะครับก็ท่านผู้ชมสามารถนำเอาไปใช้ได้นะครับแล้วก็ถ้าท่านผู้ชมไปซื้อน้ำพวกนมเย็นชากาแฟนะครับได้แก้วที่เป็นพลาสติกห่อหุ้มแบบนี้มานะครับท่านผู้ชมก็สามารถใช้วิธีการแบบนี้ไปเจาะแก้วน้ำ แบบนั้นได้นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผู้พันคงมี เพียงเท่านี้นะครับก็ฝากช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผู้พันด้วยนะครับสำหรับผู้ที่กดติดตามแล้วก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชม